อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องอันวาอุลจุมะก็คือชนิดต่างๆของจัม ซึ่งจัมชนิดที่2ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือจัมอุลมุอันนัซิซาลิมนะคะก็คือจัมมุอันนัสซาลิม พหุพจน์เพศหญิงนะคะคืออะไรเอ่ยเรามาดูลงรายละเอียดกันนะคะ จัมมุอันนัสซาลิมเนี่ยคือสิ่งที่บ่งชี้ถึงสิ่งที่มีมากกว่า2นะคะด้วยกับการเพิ่มอาลิฟแล้วก็ตา อาลิฟกับตาแบนอาจจะง่ายๆอาลิฟแล้วก็ตาแบน นะคะ บนมุฟรัดของมัน คือยังไง นะคะเรายกตัวอย่างเลยละกันง่ายๆนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำนี้เห็นไหมคะ มุสลิมาตุน มุสลิมาตุน มุฟรัดของมุสลิมาตุนเนี่ยก็คือ มุสลิมาตุนใช่ไหมคะ คือมุฟรัดของเขา คือคำที่เป็นหนึ่งของเขา ผู้หญิงมุสลิมหนึ่งคน แต่ถ้าเราเนี่ยจะเปลี่ยนให้มันเป็นจัมมุอันนัสซาลิมถ้าเราจะบอกว่า มีผู้หญิงมุสลิมหลายคนนะก็คือด้วยกับการเพิ่มอาลิฟแล้วก็ตาแบนเราจะเพิ่มอาลิฟกับตาแบนเข้าไปเนี่ยเห็นไหมคะมุสลิมาตุนแล้วก็เพิ่ม อาลิฟแล้วก็ตาไปก็เลยกลายเป็นแบบนี้เขียนแบบนี้เลยเพิ่มอาลิฟแล้วก็ตานะคะก็เลยกลายเป็นมุสลิมาตุนก็คือเป็นผู้หญิงมุสลิมหลายคน หลายคนเลย นะคะ ยกตัวอย่างคำอื่นนะคะอย่างเช่น อะไรดี มุฟรัดแล้วกันเนาะ ตอลิบะตุน นักเรียนหนึ่งคนนักเรียนผู้หญิงหนึ่งคนถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นจัมมุอันนัสซิซาลิมเราจะต้องเพิ่มอาลิฟแล้วก็ตาแบนเข้าไปเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ แล้วก็เขียนเลย ตอลีบะตุนใช่ไหมคะก็เปลี่ยนเป็น ตอลี บาแล้วก็ต้องเพิ่ม อาลิฟ แล้วก็ตาไป พูดง่ายๆนะคะคือเราเนี่ยจะตัดตัวตาตัวนี้ทิ้งไปนะคะเราจะตัดทิ้ง เลย ตัดทิ้งแล้วเราก็จะเพิ่มอาลิฟแล้วก็ตาเข้าไปแทนอาลิฟแล้วก็ตาแบนเข้าไปแทนนะคะเราจะตัดตากลมตามัรบูตอทิ้งไป ก็เลยกลายเป็นตอลีบาตุนก็จะเลยเกิด <coughs> อันนี้นะคะก็เลยกลายเป็น นักเรียนผู้หญิงหลายคน อะไรอีกดี ตอบีบุญ แล้วกัน ตอบีบะตุนสิ หมอผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็ตัดไป ตัดตาตัวนี้ไปเรามาเขียนให้มันเป็นจามุอานัสซาลิมจะเขียนยังไงก็เขียนตอบี เขียนตอบี ตัดตามัรบูตอทิ้งไป ตอบีบาตุน ตอบีบาตุน ก็คือตรงนี้นะคะจะเพิ่มอาลีฟแล้วก็ตาเข้ามา ก็เลยกลายเป็นคุณหมอหลายคน <coughs> แค่นี้นะคะจะมุอันนัสซาลิมง่ายๆนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ให้ทุกคนไปทบทวนให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์